สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวกบสิมาเอาหน่อไม้ไปแกงเด้อจ้าพี่น้อง มา อันจะเป็นหน่อไม้อยู่นาเนาะจ้ะ เป็นหน่อไม้สังไพรเด้อค่ะ บ่แม่นหน่อไม้ไผ่ป่าเด้อพี่น้อง สาวกบก็บ่ได้เอาเสียมมาเด้อค่ะ เอามีดเลยจ้ะ เอาบ่น้ามีด มีดก็บ่เข้าเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ยายว่าอยากกินแกงหน่อไม้ดอก เอาจักสามสี่หน่อก็พอเนาะค่ะพี่น้อง เอาไป เอาสาวกบสิฝานไปพร้อมเด้อค่ะเด้อ สิฝานสิซอยไปพร้อม เอาลงเมือเทื่อเดียวเด้อค่ะ สองหน่ออยู่ทางนี้ค่ะพี่น้อง กอไผ่นี่ก็สิบ่ให้มันใหญ่ละเด้อจ้ะ สิฆ่าออก กอไผ่บ้านแห้งกันมีแต่หน่อใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าหน่อมันสิบ่ หน่อไม้ไผ่บ้านมันสิบ่ค่อยแซ่บเนาะจ้ะ บ่คือหน่อสังไพร มีดก็บ่เข้าปานใดพี่น้องเอ้ย นี่เป็นห้างปวกห้าง ห้างปวกห้างเด้อค่ะพี่น้อง มันคือเอาบ่ออก มันคือขาวจั๊วะ หน่อนี่ขาวจั๊วะเลยจ้ะ นี่อีกค่ะ หน่อนี้นี่ ถ้าเอาเสียมมาได้เบิดแล้วเนาะพี่น้อง ปัด เอาอีกจักหน่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อีกจักสี่หน่อ นี่จ้ะหน่อหนึ่ง แกะๆ ข้างนอกเนาะ อึ๊บ อีกหน่อหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นอยู่ดอก สี่หน่อพอแล้วนะคะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวสาวกบก็สิปอกเปลือก แล้วก็สิซอยใส่ถุงกลับบ้านเด้อจ้ะ อันนี้กอไผ่กะ มัน ตอนที่สาวกบมาหว่านเขา มันเป็นหน่อน้อยๆ นี่ มันเป็นลำแล้วจ้ะ ขึ้นไปสามหน่อ สาวกบว่าสิมาเอาก็เลยบ่มาเอาเทื่อก่อน เบิ่งเขาเด้อค่ะพี่น้อง ก็บ่ทันงามปานใด เขาบ่ทันงามปานใดจ้ะ หว่านแล้ว แล้วบ่มีฝนจักเทื่อพี่น้อง ฝนบ่ทันตก มันอยากห่างอยู่จ้ะ บ่ทันได้สามเด้อ ถ้าฝนก่อนเด้อค่ะพี่น้อง สาวกบก็สิปอกเลยนะจ๊ะ ยายซื้อเห็ดไว้ถ่าแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เอาหน่อไม้มาแกงใส่เห็ดเด้อว่าซั่น ใส่บักแกงใส่เห็ดกับบักฟักทองกับบักอือเนาะค่ะพี่น้อง อ่อนๆเลยจ้ะ อยู่ทุ่งนาอากาศดีดีเด้อค่ะพี่น้อง ลมเย็นดีบ่คืออยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านร้อนหลาย ร้อนเอา สงสัยเห็ดจะออกแล้วเด้อพี่น้อง แต่สาวกบบ่ทันได้ไปเลาะเบิ่งจักเทื่อ โดนมื้อละ เห็นทางอื่นมื้อนี้เขาเจ้าลงคลิปนี่ เห็ดออก กำลังออกเนาะจ้ะเนาะ สาวกบอยากไปหลาย แต่ว่าบ่มีหมู่พาไป เช็ดมือ สาวกบบ่ได้เอาผ้ามาเช็ดมือเด้อค่ะ อ๋อ นี่มีดีจักหน่อย สี่หน่อจ้ะ สาวกบก็เตรียมถุงมาใส่ได้อค่ะ มีดสองคมก็เอามา เอามีดสองคมฝานได้จ้ะพี่น้อง มีดสองคมฝาน ไปซอยเอาเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าคือสิคามีดสาวกบแต่ละค่ะพี่น้อง ฝานบางๆ จังสิแกง แกงใส่ข้าวเบือเนาะค่ะเนาะ แกงบ้านเฮา แกงเปอะเนาะเพิ่นว่า แกงเปอะภาคอีสาน แกงอ่อนๆ จังซี่เลยค่ะ มีดก็บ่อยากเข้าปานใดจ้ะพี่น้อง มีดสองคม สมัยก่อนสาวกบขายตำบักหุ่งนะจ้ะ ซื้อแต่หลายปีแล้ว สมัยนี้เจ๊งแล้วค่ะร้านตำบักหุ่ง มื้ออื่นเช้านี้จักสิเขียวไผล่ะพาไปหาเลาะโคกเนาะค่ะพี่น้อง อยากไปหลาย อยากไปหาเลาะโคกหลายจ้ะ แต่ว่าทันได้มีหมู่ บ่ทันได้ชวนหมู่ไป มื้อวานนี่ชวนหมู่อยู่ เขาเจ้าว่า มันบ่ทันออกดอกว่าซั่น แต่ว่า สาวกบเห็นเพิ่นลงคลิป ทางอื่นก็ออก มีช่วงหนึ่งมันสิอยากวายแล้วนะจ๊ะนะ ช่วงต้นๆเดือนเฮ็ดวายแล้วค่ะ ทางอื่นฝนตกเนาะค่ะ แต่อุดรบ้านสาวกบฝนบ่ตกเด้อจ้ะ แต่กะเมื่อวานนี้อยู่ในอุดร อยู่ในอำเภอเมืองเนาะ ฝนตกแฮงๆเพิ่นว่า แต่ว่าอยู่บ้านสาวกบบ่ตกจ้ะ บ้านสาวกบก็อยู่อำเภอเมืองแหละเด้อค่ะ แต่ว่า อยู่บ้านนอกแด่จักหน่อยนะจ้ะ บ่ได้อยู่ในเมือง อยู่ในอุดรฝนตกอย่างหนัก แถวตำบลเชียงยืนนั่นก็ตกเลยจ้ะ สาวกบอยู่ตำบลนากว้าง แม่แล้งหลายบ่ บ้านสาวกบฝนบ่ตกเด้อพี่น้อง ฟ้าฮ้องหึมๆมา ฟ้ามืดฟ้าฮ้องมาก็ไหลหนีเบิด ปีที่แล้วนี่ หว่านข้าวทีแรก ข้าวสาวกบงามงามพี่น้อง บัดพอฮอดหน้าฝนมาแท้ๆ ฝนบ่ตกตายเบิด บ่ได้เกี่ยวเด้อจ้ะปีกาย เฮ็ดนาบ่ได้เกี่ยวข้าว ตอนหัวปีเห็น ฝนตกดีดีเนาะค่ะพี่น้อง ตอนเดือนเมษา ฝนตกดีหลาย ปัจจุบันนี้ฝนบ่ตกเลยจ้ะ บ้านเขาอันหน้าถ้ำที่แรกอันได้ไปสูบน้ำออก เดี๋ยวนี้แห้งดินแตกไปเลยเด้อจ้ะ บ่ได้ไปถ่ายมาสู่พี่น้องเบิ่งนะ ซอยแบบนี้แกงอ้วนรั่วดีคือหยังนี่ค่ะพี่น้อง แกงใส่ยานางเนาะจ้ะใส่ข้าวเบื่อใส่ยานาง แกงหน่อไม้คิดฮอดน้องแป๋วเด้เนาะ น้องแป๋วแกงหน่อไม้แซ่บ เดี๋ยวนี้น้องแป๋วบ่อยู่ได้จ้ะน้องแป๋วไปโกอินเตอร์อยู่ ทีมงานเก็บเห็ด น้องแป๋ว ลมเย็นดีหลายเด้อจ้ะพี่น้อง บ่คืออยู่ในบ้านเลย อยู่ในบ้านเอาหลาย อยู่ในห้องสาวกบแฮงปานอยู่ในเตาอบ พอแล้วค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ แกงได้ ส่ำนี้ได้แกงหม้อบักใหญ่ได้จ้ะ ใส่เครื่องหลายๆ นะคะ คลิปนี้สาวกบกะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะพี่น้อง กะขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาติดตามสาวกบพาลุยแหลกนะจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ